สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาลองดูว่าถ้าเราหุงข้าว โดยการใช้น้ำโค้กแทนน้ำเปล่านะครับข้าวจะน่ากิน หรือไม่อย่างไรนะครับเราก็ไปหุงข้าวกันเลยนะครับไป มาครับตอนนี้เราก็ได้น้ำโค้กแล้วนะครับเราก็ไปหุงข้าวกันเลยนะครับไป มาครับทุกคนเราก็เทน้ำโค้กลงไป ในข้าวสารเลยนะที่เราจะหุงมา โอเคครับเดี๋ยวรอสุกเราก็มาดูกันนะครับว่าจะน่ากินหรือไม่น่ากินนะครับ ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วนะครับมาเราก็มาดูกันว่าข้าวจะเป็นยังไงนะครับ กลิ่นโค้กนี่เต็มเลยนะครับ มาครับเราก็มาชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะมีรสหวานนะครับมีหวานโค้กนะครับ แต่ข้าวก็อร่อยขึ้นนะครับ โอเคครับการหุงข้าวด้วยน้ำโค้กนะครับ มันก็ จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับการหุงข้าวด้วยน้ำโค้กนะครับ เราก็ จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ